ไว้ในห้องไว้ในห้อง
แขนไม่สวยอ่ะ
หันเอียงหน้านิดนิดเอียงหน้านับ1 ถึง 10รีบทาย
ไม่ใช่ตะวันนะภาษาลาวไหม แล้วนี่แหละ
จุดนี้จะเป็นลายเส้นเป็นขีดๆตัดกันเฉยๆครับ นี่เป็นลายเส้น มีอยู่สอง
มีแค่สองจุดมันน้อยเลยเนี่ย
ครับตรงนี้
ลายเป็นลายของคางคกเลย อันนี้ผมเข้าใจผิดแต่ก่อนผมเข้าใจว่าเป็นการรับหอกคือยุคนายพรานอะไรจะมาอยู่แถวเนี่ยเพราะมาเตรียมดักสัตว์ ใช้ที่นี่เป็นทัพในการล่าสัตว์นะครับ4 5 6เนี่ย นับจำนวนสัตว์ที่ได้มีภาพเป็นสี มันจะไปดูกันได้ครับ อันนี้คือดูง่ายครับ อันนี้จะไป
มันเหมือนดวงตาไหมครับ
คุณที่วันบอกว่า มันน่าจะเป็นนกแต่นกอะไรไม่รู้นก ครับสังเกตดูว่า เพิงเนี่ยที่คนสมัยก่อนอยู่มัน
มันเหมือนกับดวงตาของมันเนี่ย
คุณที่ประวันบอกว่านะ อาจจะเป็นนก
ฮะ
ท่านผมถามสุนัขจิ้งจอกนะเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ยตัวข้างล่างเนี่ยสุนัข
ตัวข้างล่าง ครับ
ครับ ด้วยลักษณะเดียวกันเลยเห็นไหมรูปคนยืนอยู่เห็นไหมครับมีมือมี ถ้านับจำนวนดูถ้าดูตามโปรแกรมการทำนาครับ
แล้วก็มีเนี่ย
ครับสีพวกนี้ทำไมถึงแต่ตัวนี้เป็นกวางนะครับตัวนี้เป็นปลาสังเกตดูนะครับนี่ปลาแล้วเขามีรู้จักหาปลาแล้วมีกวางนะครับอันนี้มันเหมือนวัวนะ อันนี้หัววัวอันนี้หัววัว ครับ
มันจะกิ้งลงมา
แต่ว่าเขาจะมีสัตว์เลี้ยงแล้วนะ
ครับ
ดินเทศนะครับดินเทศซึ่งในหลุมศพคนโบราณเนี่ยจะเจอดินพวกนี้เยอะ
เมื่อนั้นทายมากเลยพ่อก็ลืม กล้องเขาเจ้า
อ่ะครับมันก็เป็นคล้ายๆว่าเอาสีมาเคลือบด้วยน้ำกาวธรรมชาติ ใช่เนี่ยนี่อันนี้รูปคนเนี่ย จะต้องก็ไฟ มีขานะครับ แต่ไม่รู้ว่ารูป เอาพากลับทางกูดิ เออกลับทางเก่าดิ เดี๋ยวตก
เนี่ยครับเนี่ย
เนี่ยรูปปลาไหมปลาเนี่ยนะไอ้ที่ว่าเราเห็นอยู่ตรงนั้นนะปลา
ไม่เคยสังเกต
รูปครอบครัว รูปครอบครัวนะครับดูด้านนี้ด้านนี้ก็ได้ครอบครัวเขาจับมือกันนะครับ
ครับพอพูดเลยครับ
พอดีตอนที่เราพบเจอนะครับครั้งแรกนะครับเราก็ทำหนังสือ ไปขอเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจากสำนักศิลปากรขอนแก่นนะครับมาร่วมตรวจสอบนะครับ ก็สืบว่า มันเป็นยุคประมาณ 2,000 ถึง 4,000 ปีนะครับเป็นภาพเขียนสีโบราณ นอกจากมีภาพเขียนสีโบราณเราก็จะมีภาพรอยหอกซึ่งแสดงถึงสัญลักษณ์นะครับอาจจะเป็นจำนวนสัตว์ที่ล่าสัตว์ได้นะครับหรือพิธีกรรมทางศาสนานะครับภาพเขียนที่อยู่ ตามเส้นทางท่องเที่ยวหินช้างผาเสียวเว้ยนะครับผาเสียวเว้ยนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด2จุดนะครับจุดแรกที่เราเห็นนะครับ จะเห็นว่าเป็นรูปคนนะครับรูปคนนะครับแล้วก็รูปกวางนะครับรูปสุนัขจิ้งจอกนะครับแล้วก็รูป วัวนะครับรูปปลานะครับ ครับ
ก็จะเป็นร่องรอยภาพเขียนโบราณนะคะที่คาดเดาว่าจะเป็นมนุษย์ในยุคโบราณที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ของเรานะคะเป็นผู้เขียนไว้ค่ะ
แล้วจุดตรงนี้เราเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมไหมครับ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาเสียวโวยอยู่แล้วนะคะก็จะสามารถพัฒนาให้เพิ่มเป็นจุด ที่ให้ความรู้นักท่องเที่ยวได้เพิ่มเรื่องของแหล่งธรณีวิทยาแล้วก็เรื่องของทางข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ค่ะ